สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวหนองบัว หน้ามนคนซื่อคนนี้คือเนาะค่ะ หน้าหน้ากลมเนาะหน้ามนหน้ากลมค่ะ เป็นแนะนำวิดีโอแน่วิดีโอมุยกับเป็นอ่าการใช้ชีวิตเนาะจ้ะการใช้ชีวิตข้อคิดเออเอามาแลกเปลี่ยนกันประสบการณ์ชีวิตเอ่อข่าวสารผู้ใดมีหยังก็เอามาเว้ากัน เติมเต็มกำลังใจให้กันค่ะ เพราะว่าทุกคนอยู่ได้ด้วยกำลังใจเออ เวลาที่ใจห่อเหี่ยวเฮาก็ยังต้องหันหา อันข้อความหันหาพระหันหาอีหยังที่จะช่วยจรรโลงใจนะคะให้เฮามีพลังฮึดสู้ เมื่อกี้มื้อกะกินข้าวไปแล้ว <coughs> กินอาหารง่ายๆจ้าตำบักหุ่งแล้วก็หมูเนาะ แล้วก็ผัก ผักคนผักข้างรั้วของคนอื่นเรากินได้ เออหั่นล่ะ กะคลิปกะบ้านๆเป็นคลิปที่ว่าการใช้ชีวิตแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์มีหยังก็มาเว้ากันนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้กัน เป็นกำลังใจให้กัน มื้อมื้ออื่นเลขออก มุ้ยกะคลิปก่อนมุ้ยบอกว่ามุ้ยสิไปทายเอาอั่น ไปขอเลขกับต้นกล้วยเนาะจ้ะแต่ว่าผิดก็บ่กล้าไปบ่แม่นหยังดอกก็คือว่าอั่นมันเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์ มุ้ยก็ไอ้คาถาก็บ่บ่แน่นพอบ่อยากเฮ็ดไปลบหลู่เพิ่นมันบ่แม่นเรื่องล้อเล่น ก็ก็เลยบ่ได้ไปขอเลข แต่ว่า มื้อนี้มุ้ยสิมาเว้าเรื่อง ความฝันให้ฟังห่าพี่น้องไปตีเป็นเลขห่ามันถูกเนาะจ้ะ ฝันว่าอั่น มือมุ้ยนี่ มีนิ้วงอกออกตรงนี้ เป็นหกนิ้ว ข้างนี้คือกัน มีนิ้วงอกออกเป็นหกนิ้วพะนะจ้าหกนิ้ว ตกใจเอานิ้วขึ้นมาเบิ่งว่าแม่นเจ้าของพิการ เอ้า นิ้วหยังคือมีสิบสองนิ้วไหว่าซั่น คือว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่าอยากอายแล้วก็แล่นไปให้ผู้นั้นเบิ่งแล่นไปให้ผู้นี้เบิ่งในฝันเนาะจ้ะ เบิ่งดูนิ้วมุ้ยเป็นหยังมันคือมีสิบสองนิ้ว มันงอกออกมาแหมมุ้ยเป็นว่ามุ้ยเป็นคนพิการ หั่นล่ะในฝันมุ้ยก็เลยอั่น เบิ่งดูมันเป็นหยังล่ะจ้ะหกหกติหรือหนึ่งสองหรือห้าหกหั่นล่ะ ตีเอาเบิ่งเด้อจ้ะเอาเลขมาบอกกัน ตอนแรกมุ้ยว่าสิไปขอเลขเฮ็ดคลิปขอเลขแล้วก็ให้เบิ่งเนาะว่าอั่น มุ้ยสิพาไปขอเลขแล้วให้เบิ่งว่าผู้ใดพ้อตัวใดแต่ว่าอันนี้มุ้ยก็บ่กล้าไปแล้วล่ะ มันนั่น คาถามุ้ยยังบ่แม่น มุ้ยก็เลยเอาความฝันมาเว้าสู่ฟัง เพราะว่าเฮ็ดงานนี่ย่างตลอดคือมันเมื่อย มาฮอดก็สลบบ่เคยฝันเป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่ามื้อคืน แปลว่ามื้ออั่น มื้อวานเนี่ยฝันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วจ้ะฝันว่ามีนิ้วงนิ้วออก นิ้วงอกออกหั้นล่ะ ให้ผู้เจ้าไปตีฝันเอาเด้อจ้ะ มื้ออื่นก็เลขออกแล้วมุ่ยก็ว่าสินำอยู่ดอกหกหกเออหกหก คือน่าสิคืออยู่ดอกมันบ่ออก โอ้หกหกนี่ มันบ่ออกมาโดนแล้วจ้ะ หลายปีแล้วมันบ่ออกเออค่ะมันฟุกออกแล้วเนาะไผสิว่างใดเนาะ หารวยอืม อะไรจ้ะมีหยังก็มาเว้ากันเนาะจ้ะเป็นเป็นช่องที่ อ่าไอ้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นข้อมูลข่าวสารช่องให้กำลังใจเติมเต็มกำลังใจให้กันแวะมาเยี่ยมมายามกันเนาะ อ่าหน้าหอมุ่ยเขาเจ้าการเฮ็ดเขาเจ้าเฮ็ดเป็นบ้านจัดสรรเนาะเขาเจ้าก็มุ่ยบ่ได้ถ่ายมาให้เบิ่งเพิ่นนั่นเฮ็ดงานตากแดดเด้จ้ะอุณหภูมินี่ก็ โอ๊ยคิดเอาโลดจ้าตากแดดแต่เขาเจ้าก็ยังเฮ็ดเนาะ ไม่เลือกงานไม่ยากจน งานบ่มีสูงบ่มีต่ำอยู่ที่ทัศนคติคือมุ่ยนี่มุ่ยคิดว่าถ้ามื้อนึง อีกสี่ปีมุ่ยอายุสี่สิบถ้าเกิดว่าโรงงานเลิกจ้าง มุ่ยก็ยังจะไปเป็นแม่บ้านหรือมีอาชีพสำรอง เพราะว่าเฮาควรจะมีแผนหนึ่งแผนสอง เฮาจะเห็นข่าวออกหลายๆข่าวที่ว่าเออเป็นหยังคนคือตกงานผมตกงานอายุสี่สิบห้า เฮาให้เฮามีแผนรองรับไว้ บางคนเพิ่นก็ไปไปเฮ็ดสวนยางอยู่บ้านเออหาเลิกจ้างก็ไป คนบ่มีแนวเฮ็ดอีหลีเพิ่นก็ยังตะเกียกตะกายไปหาเฮ็ดก่อสร้างไปเก็บขยะไปนั่นไปนี่ เพราะว่า ถ้าเฮารู้จักใช้ชีวิตวางแผนเงินมันก็สิบ่เป็นหนี้ที่เฮาเป็นหนี้มันเป็นหนี้เพราะว่าหยังทุกคนต้องมีจุดพีคจุดเปลี่ยนว่าเป็นหยังคือเป็นหนี้หนี้ในทางที่ดี เออหนี้ในทางที่ดี หนี้ในทางที่ไม่ดีเออฟังฟังฟังแล้วคิดด้วยจ้ะหนี้ในทางที่ดีคือ ลูกเรียน ไปไปกู้มามาทำเอ่อเกษตรไปกู้มามาลงทุนแล้วเสียหายเป็นหนี้พ่อแม่เจ็บไข้ได้ป่วยญาติพี่น้องอันนี้เขาเรียกว่าหนี้คือเฮาเป็นโดยที่เฮามันเป็นความดีหนี้ที่เฮาไปกู้มาเฮ็ดความดี มันจำเป็นแต่หนี้อีกอย่างหนึ่ง เล่นการพนันเล่นบอล หนี้เที่ยวหนี้กินอันนี้เขาเรียกว่า หนี้ไม่ดีหนี้บ่ดีเออให้เฮาคิดว่าจุดเปลี่ยนของการเป็นหนี้ทุกคนมีจุดเปลี่ยนเป็นหยังคือเป็นหนี้เออเฮาก็ควร เอ่อเอาตรงนั้นมาเบิ่งว่าเออกูเป็นหยังคือเป็นหนี้เพราะฉะนั้นเฮาก็อย่าไปเฮ็ดอีกพยายามใช้ให้มันเบิดยุคนี้ไผมีงานทำก็คือดี จากที่มุ่ยไปตลาดหอมต้นหนึ่งสิบบาท ฟังว่าผิดราคาต้นเดียวก็คือทุกคนอาจจะไปตลาดคือกันใครๆก็ไปตลาดหมูก็แพงเอียงก็แพงทุกสิ่งทุกอย่างแพง เพราะฉะนั้นตำบักหุ่งไปก่อน <laughs> มุ่ยก็กินตำบักหุ่งละจ้าว่างั้น กะบ่เป็นหยังเนาะพอมีแฮงนอนมีแฮงทำงานนะจ้ะ กะฝากเอ่อช่องคนไกลบ้านเนาะ สาวหน้ามนคนหนองบัวลำภูเนาะ ไอ้บ้านๆคลิปก็ตัดต่อบ้านๆไมค์ก็บ่มีเนาะเสียงก็อันนั้นมันก็สิค่อยปรับปรุงไปเรื่อยๆเนาะสตูดิโอก็เป็นเอ่อ หลังห้องเอ่อกระเบื้องห้องผนังห้องมุ่ยเนาะหั่นล่ะจ้า ก็เสริมสร้างกำลังใจให้ทุกคนอัน คิดอย่าท้อผู้ใดที่ท้อก็คือว่าเออคนที่ลำบากกว่าเฮาก็มีเมื่อกี้มุ่ยก็ไปยืนเบิ่งเพิ่นเฮ็ดก่อสร้างตากแดด เพิ่นก็ยังลำบากกว่าเฮา เฮามีงานมีโอกาสหลายกว่าเพิ่นก็หั่นล่ะฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเก็บไว้เนาะจ้า อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการ ช่วงนี้ก็ สิเห็นว่าข่าวตกงานหลายเนาะตกงานหลายหั่นล่ะ ตกงานหลายแล้วบัดนี้ก็บ่มีงานเฮ็ด ให้หาอาชีพสำรองไว้อาชีพสำรองอิหยังมันก็มีมันมีอยู่แล้วจ้าอาชีพสำรอง คนเฮาควรจะมีรายได้หลายหลายทางบ่ควรจะมีรายได้ทางหนึ่งเพราะถ้าทางหนึ่งบ่ได้ก็ต้องมีสองมีสามรองรับเออ จะจะขายหยังติขายน้ำหอมเป็นอาชีพเสริม หรือว่ามื้อหนึ่ง เกิดอาชีพหลักของเฮา มันไปบ่รอดเออก็มีน้ำหอมขายหรือจะขายสบู่ ขายของนี่บ่แม่นว่ามื้อเดียวแล้วคนสิมาติด โพสต์ขายคุณต้องโพสต์ทุกวันทุกวันทุกวัน โพสต์ทุกมื้อแสดงความเป็นตัวตนเออมันจังสิได้ขาย เป็นหยังมุ่ยคือเว้าได้เพราะมุ่ยลองมาแล้วไม่ขายน้ำหอม โพสต์ที่แรกโพสต์ที่หนึ่งคนก็ยังบ่สนใจ โพสต์ที่สอง เออคนก็ยังบ่สนใจอีกพอโพสต์ที่สามที่สี่ที่ห้าก็เริ่มมีคนมาถามคนที่หนึ่งถามคนที่สองถามก็เริ่มมีลูกค้า เฮาก็เริ่มสั่งของเก่าๆเข้ามาเออเริ่มสั่งกินที่ว่าเขาเจ้ามาเข้ามาเฮาก็ได้ขาย เออ อันนี้ก็เอามาเว้าสู่กันฟังเนาะประสบการณ์ประสบการณ์มาเล่ามาเล่าให้ฟังเออ หั่นล่ะจ้ะควรจะมีแผนสอง ความรู้สึกชีวิตของเฮาคือกันอย่าไปคาดหวังอิหยังให้มัน ให้มันหลายควรจะมีแผนสองคือกัน ความรู้สึกของเฮาก็ต้องมีควรจะมีแผนสองจั่งใดติคือว่าถ้าเสียใจเสียใจแล้ว ควรสิเฮ็ดจั่งใดต่อไปเฮาต้องเตรียมใจไว้ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ที่บ่คาดคิดขึ้น เสียใจกูจะต้องทำใจจั่งใด เฮาจะต้องทำใจจั่งใดเออหั่นล่ะจ้ะ อันนี้ก็เอามาเว้ากันเนาะเออช่องแนะนำช่องนำอืมช่องก็เป็นช่องที่ว่า ไอ้เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตเออแลกเปลี่ยนความคิดเห็นข่าวสาร มีหยังก็มาเว้ากันค่ะมุ่ยมีข่าวมีพ้ออิหยังดีๆมุ่ยก็สิมาเว้าเนาะจ้ะผู้ใดมีหยังดีๆก็มาเว้ากันเนาะ ล่ะจ้ะ ชุดพนักงานก็ยังบ่เปลี่ยนเนาะ <laughs> หั่นล่ะมันหลาย มันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หลาย ล่ะ ก็มุ่ยก็ขอบคุณเอ่อทุกคนที่รับชมติดตามรับชมรับฟังเนาะค่ะ จึงใดก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ก่อนอื่นต้องเฮ็ดให้เจ้าของนี่เข้มแข็งก่อน เป็นกำลังใจให้เจ้าของเป็นกำลังใจให้ผู้อื่นสิ่งดีๆก็สิตามมานะคะจักรวาลดีๆก็สิตามมาแล้วก็อย่าลืมนะจ้า อีหยังนี่ที่มุ่ยบอกอะ หกหกเออมันงอกออกมาข้างละอัน หกหกพี่น้อง คันถือเฮาก็มาฉลองนำกันเนาะจ้า ล่ะขอให้ทุกคนโชคดีพรุ่งนี้ถูกหวยรวยๆจ้า